มันงับเองเหรอมัน อยู่ไหนเนี่ย
เหี้ยอะไร
ฟ็อกซี่ที่กู
เหี้ยอะไร เสียงมาถึงนี่เลย โอ้โห
ไหนไหนไหน
ไหวไหมน่ะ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 
จะไปเปิด
แอบตู้พี่
ไหวไหมน่ะไหวไหมน่ะ
ไฟคัทเอายังไง
แอบตู้พี่กูแอบตู้แล้วยังไม่รู้มึงลากอะไรมากูแอบตู้ก่อนเลย
พี่สองแล้วพี่สองฟ็อกซี่แล้ว
โอ้ยเชี่ยว
พี่สองฟ็อกซี่ให้แล้ว พี่รอฟ็อกซี่ให้แล้วน้อง จัดการเลยพี่รอฟ็อกซี่ให้แล้ว
เปิดคัทเอาให้หน่อยเฟรดดี้ไล่อยู่ ปั่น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 
เออ
มึงเอามึงล่ออะไรมาปะวะ กูว่าใช่
อื มเห็นตรงไกลๆตรงนั้นไหม
เออ กูเข้า
น่ะตรงนั้นน่ะเอ้ยหนู
กูแอบตรงถังขยะแล้วกัน
ที่น้องพระเพจปั่นยังไงนะพระเพจมันปั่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 นระยะไกลไป
ไอ้เหี้ยได้ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วสองทาง
อะไรอะไร
แอบเลย แอบเลยฮะไม่สน
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นกับ
กูแอบเลยอะไม่สนไอ้เหี้ยบร เนียน
กูตายกูโดนฟ็อกซี่ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรมันจะหกโมงแล้วมันจะหกโมงแล้ว
เอา โอเคไฟดับ
แอบแอบแอบ
แอบเลย
ปั่นเรื่องอ่ะมึงจะได้ปั่นปะ
ไม่น่าจะได้ปั่น โอ้ยเหี้ย เออเนี่ยกูบอกแล้วผ่านพอดีเมื่อกี้
เฮ้ย
เมื่อกี้มันตีห้าสี่สิบแล้วเว้ย
ผ่าน
เย้
มึงไอ้มันมันมันอยู่ห้องอะไรวะห้องไฟอ่ะสามตัวเลยโคตรเหี้ยเลยอะ
ไหนสี่ ไอ้เหี้ยมันดักหน้าดักหลังไหนไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยเมื่อกี้อยู่ไหนอะอยู่ห้องยามเหรอ
ไม่ได้ไป
นายอยู่ห้องยามนายอยู่ห้องยาม ไอ้ใครเข้ามาไม่ใช่มีไม่มี
ปั่นได้ปะ
กำลังปั่นกำลังปั่นกำลังปั่น
กูโดนไล่อยู่อ่ะ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
นายปั่นอยู่นายปั่นอยู่นายปั่นอยู่
backroom ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่รู้กูปั่นก่อนอะ backroom ศูนย์เปอร์เซ็นต์ที่อะไรไม่รู้กูปั่นแล้ว
มันกูไม่ได้ใส่ฟิว backroom ไงปั่นเถอะเพื่อนปั่นเถอะ
เต็มแล้วเต็มแล้ว
มีตัวไหนอยู่ห้องใกล้ๆห้องยามปะ
ปั่นปั่นปั่น
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว อุ้ยมีมีใช่ปะวะเสียงเท้าอะ
เออ เอ้ยออกออกมาก่อนเอ๊ะ ไม่มี
เสียงเท้าตรงไหนอะ
ประตู
อ๋อ
ซ้ายทางขวาสิ่งเท้าทางซ้าย
เต็มแล้วนะ
ดูกล้องได้ปะ
เต็มแล้วนะ
กล้องเช็คกล้องเช็คกล้อง นายเช็คกล้อง
มึงเช็คเลยว่ากูกู
ไม่เป็นไร
มึงปิดประตูได้ปะ
ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
คอยดูประตูไว้คอยดูประตูไว้
เอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่บอกเองแล้วกันเดี๋ยวพี่บอกให้เฮ้ยขวา
โอ้ย
เฮ้ย
ขวาขวา
โอ้
กูไม่มี
ยกูโอ้
ไม่มี
ย
ไม่มีเสียงเท้าไอ้เหี้ย
กูบอกให้มึงดูประตูขวาไงกูกูปิดประตูซ้ายไว้อยู่โอ้ย เฮ้ย
ไม่ได้ไปไหนจริงๆเว้ย
ลองเฟดดี้ก่อนเฟดดี้ ลองเฟดดี้เหมือนมันจะเห็นนะเฟดดี้อะ
ชิบหายแล้ว อาการออก โอ้โอ้เขี้ยวงอก
ขวาก็มีขวาบันนี่มี ขวาบันนี่ซ้ายเฟดดี้
โอ้แต่ผมเขี้ยวงอกแล้วว่ะ
โอ้แล้วกูแอบยังไงอะไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรวนอยู่ที่เดียววะ
จุกจุกจุก
กูใส่ฟิลให้ครบเลยนะไปอยู่ห้อง Security เลยก็ได้ ฟิลหมดเดี๋ยวกูออกมาใส่เอง เล่น play safe ละไม่ไหวละไอ้เหี้ย ฝั่งซ้ายปิดซ้ายปิดซ้ายปิดซ้าย
อ่ะจริงๆนะเว้ย
นั่นแหละเว้ยเชี่ยชาโดมันนี่
กินเลย
ปั๊บปิดปิดแล้วใช่ไหมจะได้ไปใส่ฟิว
ไปแล้ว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 
นายเตรียมปิดตรงนี้อีกรอบหนึ่ง
เหมือนมันจะงัดประตูใช่ไหม ใช่ไหมมึงยืนจ้องเงี้ย อ้าวเหี้ยแล้วไง มึงมึงจะงัดหรือไง
สองตู้มีสองตู้
ไปละ
อ๋อมันจ้องเฉยๆกูว่าจะงัดซะละ
โอ้จ้องโคตรนานเลยอะแล้วกูจะไปใส่ฟิวยังไงอะเดี๋ยวถ้ากูไปใส่ฟิวมึงเตรียมปั่นเลยนะ
อืม
เฮ้ยแป๊บนึงกูขอดูกล้องฝั่งนี้ก่อนไหนๆมันก็จ้องนานแล้วไอ้เหี้ยมันไส้วะ
ปั่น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 ตรง ปั่นตรงกล้องหรือปั่นตรงไหน
ในกล้องเลยแต่รอมันไปก่อนกูจะวิ่งไปใส่ฟิว ให้มันเข้ามาแล้วแอบตู้ไหมมันรำคาญนะไอ้เหี้ยเอากูไปตรงนี้ก็ได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววันนี้ไปละ
มันไปยัง เราต้องเช็คตู้เราต้องเช็คดูเออ
เฮียหายไป
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ช่วยน้องไนท์ดูเอง
ใส่ฟิวแบบ
สัตว์
ปั่นเลย
อย่าใช้อย่าใช้เยอะแล้วกันเดี๋ยว เปลืองเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ พี่ดูให้ซ้ายขวา เสียง เสียงเสียงเสียง
ผมได้ยินนะแต่ไม่รู้มาฝั่งไหน
อยู่ที่กูไงเฮีย
เพราะมันไม่มีแสง
ตอนเนี้ยฟ็อกซี่อยู่ที่กู
ฮะ นี่ตัวหนึ่งตัวอะไร อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ไม่มีแสงอะไม่รู้ว่าเฟดดี้หรือตัวไหน
กูเจอฟิวอะ เดี๋ยวไปใส่ให้
เอ้ยกล้องดับไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปใส่ให้เราแบบกูโดนไล่อยู่
โอเคโอเค
ออกมาออกมาไปดูพระเพจเอาไฟดับแล้วเหรอ
คิดว่าเป็น คิดว่า ไฟดับแล้วไอ้กล้องดับแล้วดูไม่ได้
แล้วจะเดินวนทำไมวะ
ใครเดินเข้ามาไม่รู้เฟดดี้อยู่ทางซ้าย
สองเอาให้ละ
เฟดดี้ทางซ้าย กำลังยืนจ้องอยู่เดี๋ยวพี่
แล้วแม่งแช่เลยสัตว์
ปั่นได้ปะ
ยืนแช่
ไปสัก
ไม่ไม่ปิด
เฟด
ทีที่
ประตูได้ปะ
ดี้อยู่
กูฉลอด ครับนะ
ออกมาเลยออกมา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 
ปิดประตูเลย
ปิดประตู
แป๊บนึง
ปิดประตูปิดเลยแล้วก็ปั่นไฟรีบรีบปั่นของพระเพจ พระเพจพระเพจ พระเพจ
แม่งแช่ตรงนี้เหรอ
ครึ่ง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตีห้าตีห้าละ
ไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยเราทำได้วะ
สิบวิเก้าแปดเจ็ด หก ห้า
สักพักหกโมงแล้วเกมยังไม่จบ
สี่ สาม สองหนึ่ง
yes
Happy New Year
ในห้า
The End
จุดจบเหรอกูกูไม่เชื่อมันคือจุดจบว่ะพี่คิดเหมือน ผมปะ
The End
จบ
อาจจะไม่ใช่จุดจบนะ
ทำไม
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ไอ้นี่ night อะไรวะที่เราเล่น
มันจะเล่นไหมจะ
ไอ้นี่เราเล่น night อะไร
ไหนดูเนื้อเรื่องหน่อย
อันนี้เราเล่นเราเล่น night สี่หรือ
เอ้าแล้วก็กลับมาที่ประตูเดิมเอ้า
night ห้า ชนะมาเนี่ย
ไหนฮะ
แล้วมึงไม่ออกตั้งแต่แรกวะเอาเฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
เอาตอนแรกมึงออกได้ไม่ออกไหนคิดมึงกูปะ
โอ้ดอกไม้บังหน้าจอกูเนี่ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะโดนแดก
โกลเด้นเฟ
ไม่เมื่อกี้หินทับยังไม่หมดอ่ะเราเรามุดออกไปก็ได้นะเว้ยแม่งบีบคอเรา
โกลเด้นไม่อาบน้ำ
เออ
เออ
อาเฮียสุ่มตาย
เอาหลับเลย หมดหมดไฟแล้ว
เออโดนจับมา
เฮ้ย
เอ้ยอย่าบอกนะว่าโดนสวมอะ
กูว่าแล้ว
ใช่ไหม โอ้แล้วหน้ากูอย่างเหี้ยเลย
ฮาเลย
แล้วคือตั้งนานไม่ออกวะคือเหี้ยอะไรวะ
ฮาเลย
เนื้อเรื่องนี่คือเหี้ยอะไรวะ
งู งู
ไม่กูสงสัยคือมันออกได้ตั้งนานแล้วไม่ออกอ่ะไม่เอามาจากหนังด้วยนะประเด็นอ่ะ
เรียบร้อยหน้ากากสวย เออ
ไอ้เหี้ยกูสงสัยนะ ประตูตั้งแต่แรกเสือกไม่ออกพี่ชาย มึงมาออกไรห้า
เออ
คือกูก็ไม่คิดว่าเนื้อเรื่องมันจะอะไรขนาดนี้อ่ะโอ้ย
นั่นดิ
แม่งกูเครียดเลยว่ะ